สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับพี่น้องผู้ใส่แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา หาเงินหาคำโศกโศกมันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังแรงกำลังแรงใจ จากลุงอ้วนบ้านนา มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับมื้อนี้ เสาร์วันเสาร์ ที่ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด เปลี่ยนบรรยากาศจากตลาดงัวตลาดควายน้ำคอกน้ำฟาร์ม พี่กัดกะยูพี่ละพี่น้อง ทั้งโคกทั้งดง บ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ หน้าหนังพ้นพิสัยน้องค่าย มื้อนี้ลุงอ้วนเอารถมาเฮ็ดงานมื้อนี้มากู้มันให้น้อง เก็บภาพภาพบรรยากาศนั้น หลงน้ำปลาน้ำโคก เขาดงมันพี่น้องมื้อนี้ โอ้เถ่าแก่เพิ่นกำลังเก็บมันยงงอกอยู่ <laughs> กำลังทอดมันอยู่เด้อ มันเงินหมื่น <laughs> มันมันเงินแสนน้ำบ้านเพิ่นดอกสิได้บ่เงินหมื่นก็ได้ <laughs> มันมันก็บ่ปลูกหลายดอก ปลูก เห็นว่าดินไม้ก็โสถิ่มก็พวดได้ใส่ปุ๋ยบ่ล่ะเอา
ใส่อยู่
ฮะ
ใส่อยู่
ใส่อยู่ <laughs> หัวคือมาลองจงแจงนักแท้มันก็ได้
ใส่อยู่
<laughs>
เออ ก่อนกำหนด
เสียอาจ <laughs> เสียอาจกับเก๋แป้พูดอ่ะ จากกรุงเทพกรุงไทย เป็นไม่เป็นเศร้าสวนเศร้าไห้ ปลูกมันว่าซาน <laughs> สร้างมาเห็ดมันน้ำบาดน้ำเมืองเพื่อนเลย บ้านเมืองมันเห็ดได้โลละสามบาทห้าสิบ เจ้าของมาเห็ดเหลือเท่าจักบาทปีนี่
สองบาทเลย
ฮะ
สองบาท
ได้อยู่บ่สองบาทอ่ะ
ไม่ได้ว่าเพราะว่าไล่ป้ายมันบ่ถามหมู่บ้านถามมือหนึ่งบอกสองบาท
โอ้ เพิ่นว่าได้อยู่สองบาทว่าท่านนั้น เพิ่นว่าทางร้าน รับซื้อ ก็เอาขึ้นป้ายไว้อยู่ว่าท่านขึ้นราคาให้เบิ่งอยู่ว่าราคาสองบาทวันพี่น้อง
เป็นเป็นแนวไหนสนั่นล่ะ
บ้านลุงอ้วนนั่นเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันยังสองบาทอยู่เด้อพี่น้องไอ้ทั้งพ้นพิสัยนี่ ทั้งตำบลนาหนังนี่
วนบาท
ร้านรับซื้อเพิ่นซื้อให้สองบาทอยู่ว่าท่าน
สองบาท
เออเพิ่นเลยฝากมากู้เพิ่นยานมันลง ก่อนปีใหม่อีกว่าท่านโอ้หลังปีใหม่แล้วยานมันลงว่าท่าน
เออ ถ้ามันลงมันจะขึ้นได้มันวะ
ทางอื่นนี่ยินแตะข่าวว่า เท่าไหร่ว่าบาทห้าสิบบ่
บาทละสิบ
บาทห้าสิบบาทสี่สิบ
อืม
บาทสามสิบก็มี ส่วนมากมีแต่บาทห้าสิบตังค์หลาย ว่าสั้น ยินข่าวอยู่นี่ทางอื่นเหมือนออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลืออยู่นี่ แต่ทางบ้านลุงอ้วนนี่ พยอาจเราเบิ่งแล้วว่า สองบาทเปล่า
สองบาท
เออสองบาทอยู่ว่าท่าน
เออสองบาทอยู่
เพิ่นเลย เอิ้นลุงมา กู้ให้ไถให้ ว่าซาดมึงหัวมันเพิ่นจักใส่ปุ๋ย <laughs> จักใส่ปุ๋ยว่าใส่ดอก
แล้วมันจะได้ค่าขนมบ่ดอก <laughs> ค่าขนมเย็บแปะ
เป็นแต่ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวย้อนบ่เนาะขายมันมื้อนี้เนาะ
เป็นเนี่ย
เก้เป้ทางไหนเนาะแก้เป้นี่เนาะ
เจเป้เนี่ยมันตึบอยู่
ฮะ
เจเป้
<laughs> อยู่ไกลเห็นว่าเก้เป้นี่
เป็นจังไดจังหวะนี่
ปลายางกับบ่มีน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นน่ะพุ่นปลายาง ข้างเคียงเขาเจ้า ใครแตราคายางนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย กับราคาอ้อย สิพอได้ จับได้บายอยู่ แต่ว่าราคามันปีนี้ตกไกลเลยปีนี้
ลงมาแห้ง
เออ
ลงแห้ง
บ่ว่าแต่ทางเงิน
อยู่บนกับสองบาทบาทห้าสิบ
บ่ เพิ่นว่าบ้านเรา พยอาจนี่เพิ่นอยู่ทางจังหวัดอุบล
ค่ายก็จักเป็นจังไหน
เพิ่นโทรถามข่าวทั้งพี่ทั้งน้องเพิ่นว่าทั้งบ้านเพิ่นทั้งเมืองอุบลเนี่ย
คุยกันมื้อเช้านี่ล่ะ
อำเภอใดเอา
พระเดช
อำเภอเดชบ่
เออ
อำเภอเดชอุดมบาทห้าสิบว่าท่าน
บาทห้าสิบว่าซั่นว่ากันยัง
เออบ้านเรา
ตุ้มปัดตุ้มเป๋เนี่ย
เอ
สิปิดหน้ายางก็สิลงถอนมันว่าซั่น
อ เออ ทั้งทั้งทั้งเงินทั้งหนองคาย
ให้หม้อว่าซั่น
สองบาทอยู่ เอา
แต่ว่าร้านอื่นบ่รู้
ไถไถถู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 ไถไป
ร้าน มื้อวานนี่มื้อวานมื้อก่อนนี่ไปร้านนี่ ปิดไปสองบาท
เออพอได้ค่าปุ๋ยขึ้น
ไปค่าปุ๋ยขึ้น
พอได้ค่าก๋วยเตี๋ยวค่าปุ๋ยขึ้น
เออ
ค่า อัน เข้าดาวปีใหม่คือสิบ่ได้ดอกซ่อมเบิ่ง
บ่ได้ดอก
<laughs> เข้าดาวปีใหม่คือสิบ่ได้ดอกซ่อมเบิ่ง <laughs> อย่าได้ขายเขาอยู่
โอ้โหบ่บ่
เออ
เอาไปขายไว้คน
ขายเขาจักสี่หาสอบบ่ได้เข้าดาวขายมันคือสิบ่คือดอกเบิ่งแล้วราคา
เดี๋ยวจำได้
จากสามบาทห้าสิบเนาะลงเครื่องต่อเครื่องเนาะ กายเครื่องพุ่นแล้ว
ปีที่แล้วสามบาท
โอ้ยสามบาทห้าสิบพุ่นแล้ว
โอ้
สามบาทห้าสิบสามบาทสี่สิบแล้ว
มันนี่มันจะขึ้นอีกอยู่จ้า
เออ ทั้งสปปลาวทั้งประเทศลาว
เขาก็ลงเหมือนกันได้ล่ะ
โอ้ลงคักคือกัน
เขาก็ลงหวกเพื่อนเลย
อวดควนคือกันล่ะพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายก็ได้
ลาวก็ได้ เออ ทางลาวเบิ่งข่าวว่านี่เบิ่งไอ้ยูทูบว่านี่เขาอุกกัน
เออเขาเจ้าละว่าแต่ ทั้งล้านทั้งเถ่าแก่ทั้งฝั่งไทยซื้อถือว่าท่านบ่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
จักมันมาทางไหน
พี่น้องทั้งสปปลาว
จักมันไผ
เพิ่นทางเฒ่าแก่ทางไทยเวลาไป ตั้งร้านรับซื้ออยู่ทางฝั่งลาวพุ่นนะพี่น้องเพิ่นว่า ฝั่งไทยซื้อถือกว่าซั่นเพิ่นเฒ่าแก่ไทยซื้อถือกว่าซั่นเพิ่นว่า
โทษทางไหน
บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย ทางประเทศไทยก็อุกอังคือกัน
มันแตกต่างกันหรอก
<laughs> ทางประเทศไทยก็อุกอังคือกันในโลละบาทห้าสิบตังค์
บางมองก็โลหะบาทสิบตังค์
เออบาทสี่สิบตังค์ทางประเทศไทยก็ได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีนี้เป็นดาวรถดาวล่ามา สงสัยสิปล่อยเขายึดเหรอเขาจะว่า บ่ไปดอก เห็นมันแพงปีไก่พากันดาวรถออกมา ดาวรถ มาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่
สามบาทหลายเติบเลยเนาะ
ปีนี้สงสัยตกไกลแล้ว สิได้ปล่อยเฒ่าแก่ยึดจะว่าซั่นมาผู้ลงคนว่า หาเงินส่งงวดบ่มี
ก็บ่มีแล้วแต่ว่าอาศัยมันก็อาศัยอ้อย
ว้ายค่าลงทุนไปก็เบิดผู้ละ ปลูกผู้ละสิบไร่ยี่สิบไร่ก็ลงทุนไปเป็นแสนนะ แหะแสนก็มี ทั้งซื้อพันธุ์มันอัน ทอนพันธุ์ล่ำมาอันทอนพันธุ์มัน มาปลูกอ่ะ เดี๋ยวขายให้ก็ซื้อมาพันธุ์ใดดีก็ซื้อมา
เนี่ยจะมันจะพันอยู่นี่
เออ
พัน
ค่าแรงงานคนอีก ว้ายค่าปุ๋ยอีก สารพัด แต่ค่าทุนก็บ่ได้บัดขายมัน ว่าจากภาคเด้ สุดท้ายแล้วก็ทำใจแล้วพี่น้องเอ้ยเกษตรกร ผู้ไข่แน่มัน ฟังฟังอย่างนี้มันอ้อยกับยางวะนี่ ผู้ใดเฮ็ดอ้อยเฮ็ดยางสิไข่หรอกพี่น้องเอ้ย เออ พอได้จับได้บายอยู่ ยางก็ได้ อ้อยคือกัน อ้อยยี่น้ำบาทนี่ก็เขาเจ้ารับซื้อ ตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยว่าท่าน
เออ
อ้อยสด มันอ้อยไฟใหม่ อ้อยไฟใหม่จากบาทบ่ได้ถามเขาเจ้า โอ้เสียงนกเขาขันแซ่ๆแต่อาจจะคือว่านกเขามาขึ้นน้ำเนี่ย
นั่งเขาว่าเออถ้ามันมันเปล่า
ฮะ เถ่าแก่นกเขา ฟาร์มนกเขา
ของ ไปแต่ของเฮ็ดงานไปสิแล้ว
เพิ่น เลี้ยงนกเขา นกเขาหน่อยนกเขาไง
เขายัง
พวดอ่ะขันแซ่ๆอยู่พวดอ่ะ
เออ ว่าเห็นมาแต่เช้าเอาขึ้นไป
ฟาร์มนกเฒ่าแก่ฟาร์มนกมา ปลูกมัน มันลงราคาซ้ำ
มันลงมาเป็นราคา
โอ้ย
ขายแต่มันอยู่กรุงเทพได้ขายนกกระตัวละหลายตังค์อยู่แล้ว
สิสู่เลี้ยงนกขายได้บ่เนาะเนาะมาปลูกมันขายเนาะ
นกตัวเดียวก็พอละเพื่อนว่า
เออ ไปได้นกเขามาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ขายมันบ่ได้เพิ่นได้ขายนกเขาแล้วนี่ <laughs> ขายบ่แพงแล้วพันตัวยักบาทล่ะ
ตัวละพันตัวละพันสองพันนี่แหละ
ว้าย <laughs>
บ่แพงดอก
เฮ้ยบ่แพงบอกเด้
เออ ต่อยากก็พอด้วยไปซื้อเขาก็ตรงเจ็ดแปดพัน
เออ
แต่ถ้ากรุงเทพมาซื้อเจ็ดแปดพันหมื่นหนึ่งหมดแล้วเป็นเด็ก
นกเขาดีเพิ่นแล้วว่า คู่ปั๊บ ขึ้นต้นไม้ไว้ปั๊บพอเดี๋ยวตับรวดว่าท่าน นกหมานเพิ่น
ตัดปั๊บเลย
เพิ่น โอ้เสียงใหญ่ดีเว้ยเพิ่นนี่เนาะ
เสียงเขาทาอยู่
เออ
เขามาอันบ่เขาตีมันมันเข้าอยู่แต่มันตี เขามาตรงนี้แต่พะเนียดมันลั่นก่อนอ่ามันจะเขาหานกใหม่นกเก่ามันบ่เขา มันก็รู้กันเขาหานกเก่ามันสิตาย โอ้ยนั่นเอาลมมานำหอมต่อ
ภาพบรรยากาศน้ำทงน้ำทาพี่น้องน้ำโขกน้ำปลา อยู่ไฮอยู่สวน
จากชีวิตกรุงเทพบ่
เอ่อจากไอ้หนุ่มกรุงเทพ
นุ่งเทพว่าหน่อยๆเนี่ยนะ
ตะกี้เพิ่นก็อยู่กรุงเทพพุ่นละหัวก็ออกมานี่ละปีแรก
ว่าตั้งปีจ่อย
มา ฮะ
ว่าตั้งปี
เออบ่ทันถึงปีอยู่ ว่าได้พ่อหน้าเนาะ
มา มีมีสา
เออออกมาเมษา
สาไม่น่า
นี่ก็หัวก็ได้
เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้น
เอ่อท่านว่าให้ได้พ่อปีทำนี่ ให้ได้ถึงปีใหม่อยู่นี่
เพิ่งเริ่มต้นต้องสงกรานต์นั่นสิปีหนึ่ง
เออสงกรานต์มื้อแลงสิได้ขวบปีเพิ่นออกมาเพิ่นก็มา คิดไปลวกสวยตัวสิมาปลูก <laughs>
คิดว่าโลกสวย
อยู่กรุงเทพเพิ่นก็ พอได้จับได้บายอยู่ไอ้หนุ่มโรงงานเนาะ
อยู่หุ่นมันได้อยู่แล้วอย่างน้อยก็เดือนหนึ่งก็หมื่น
เออ เออ โลกสวย
เจ็ดหมื่นแปดอยู่เลย
<laughs> ออกมาว่าสิมาปลูกมันเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ว่าซั่นโอ้
เออ
ย
อยู่หุ่นก็เดือนละหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
เมื่อเจอวิกฤตมันสำปะหลังปีนี้ พี่น้องเอ้ย
สองหมื่น
เออ
ทีทีก็สองหมื่นสามหมื่น
เออ
ก็ช่วยเป็นเดือน
มาเจอวิกฤตมัน
มันว่าสิสบายจ้ะเนี่ย
เพิ่นเห็นมันแพงซะแล้วออกมาอยู่บ้านว่าเดี๋ยวมาปลูกมันขายคักว่าซั่นว่า
ถือว่าเป็นขี้ข้าเจ้าของ
เออ
ได้เป็นอี
สัตว์ทั้งนี้
ข้าเจ้าของไง
<laughs> มาเจอวิกฤตมันราคาลง
เออ โอ้ยแต่ก่อนหนึ่ง
จากสามบาทห้าสิบเหลืออยู่
นี่แหละ สมัยก่อนๆเฮ็ดกับพอนั่น กิโลห้าสิบตังค์สองสลึงสลึงหนึ่ง
บาทห้าสิบ
บาทหนึ่งนี่ก็ดีใจได้ห้าแล้ว
อ่าเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้อง บ่ต้องไปเว้าเลี้ยงมันราคามันดอกมัน <laughs> ซีเรียส <laughs> เบิ่งธรรมศาสตร์งามๆสวยๆเพ่น้ำโขกน้ำปลาเพ่บอกมันสิสบายใจ ควร
ถือว่าชีวิตบ้านนา
เออถือว่า ได้กำไรชีวิต
เออไม่ต้องไปซีเรียสนะ
เออคอยเรียนรู้ไป
ไม่ต้องไป
บทเรียนราคาแพงโอ้
ไม่ต้องไปชิงดีชิงเล่นกัน
ต้อง เรียนรู้ไปเรื่อยละ มันเป็นจังไง ชีวิตบ้านไฮ่บ้านนาบ้านนอกเนี่ย กับชีวิตในเมือง
ในเมืองมันชิงดีชิงเด่นกันนะ
อ่า
บ้านนอกก็ต้องไปชิงดีนั่นก็พายไปจากใดก็เฮ็ดเอา
เป็นไอ้หนุ่มโรงงานอยู่ โอ้ หลายปีดีดัด
สี่สิบสี่ปี
ว่าน่ะ
บ่หลายดอก
เศร้ากว่าปีบ่
ฮะ
เศร้ากว่าปีบ่
สี่
ฮะ
สี่สิบสี่
ปาดทั่ว
ชีวิตกรุงเทพ จาก
ใส่ชีวิต
เป็นเด็กน้อยมาอยู่
อยู่ในกรุงเทพตั้งแต่อยู่กรุงเทพตั้งว่าสี่สิบกว่าปีพี่น้องเอ้ย ได้เป็นหนุ่มน้อย จนว่า เป็นหนุ่มเหลือหน่อยแล้ว
นุ่มเหลือหน่อย
มันก็เลยพากัน เฮ็ดออกมาจน
ใช่
ลืมบ้านนอกแล้ว ไอ้หนุ่มเมืองอุบล
เออ ตอนนี้
<laughs> มาอยู่เมืองหนองคาย ปีนี้เพิ่นมาปลูกมัน
กาวมาสิด้วย
เออกะว่าสิรวย <laughs> สัตว์ทั้งนี้
กาวมาสิด้วยทั้งนี้
เอ อเอา
ใหญ่ได้ เจอมันกิโลละสองบาท
เออ
ยังดีกว่า
คนป้ามันเพิ่น นะกูสำนีสะก่อนซิม ซิมรสชาติสะก่อน โลละบาทห้าสิบมันเป็นจังไง มันยากมันง่าย
เจ้าหน้าเจ้าของมันสิเหลือ
เจเป้นี่ก็ไป สับมันอยู่ในป่าไก่หักแท้ เจเป้นี่ <laughs> โอ้ย
เออ จำได้
ใส่ปุ๋ยหน่อยพดว่าเห็นว่าดินไหม้ก็ได้
แต่ไหน
หัวหน่อยๆ
แต่ไหนมันช่วงมัน
นี่มันเป็นน้ำพันมันเลยนี่
พันมัน
ฮะ
พันมันมันตัวนี้มันหัวหน่อยเด้
เป็นน้ำพันบ่ เออ
แล้วเขาบอกยังมันยังไง
หูจักว่าซื้อพันธุ์ซื้อวางไหนเหรอ
คือยังมาจากไอ้ยังไอ้ทั้งสีเกตทั้งสุรินทร์น้ำมันนั่นก็เนี่ย
ซื้อวางไหนล่ะซื้อพันธุ์ท่อนพันธุ์มันนั่น
โอ้มันหลาย
สายพันธุ์มัน
มันหลายผสมอยู่นี่
บ่
เออ
หลายอย่างร่วมกัน
เออเนี่ย นี่เนี่ยสีแต่ละสีเนี่ย
ใส่
เนี่ยแต่ละสีเนี่ย <laughs> เห็นป่ะ
โอ้สีบ่คือกัน
ก็คือ มันบอกมันเป็นหยัง ที่จังหวีกล้วยนี่ว่าซั่นหน่วยบ่ บ่ใหญ่ดอก เป็นแต่มันหลาย
โอ้มันเป็นนั่น เป็นหวีคือหวีกล้วยหน่วยอันละอันหัว ท่อนพันธุ์ หัวแดงๆอะนะ
เออ บางพันกับไอ้ที่ต้นใหญ่น่ะหัวใหญ่อยู่
อืม
เนี่ย เห็นบ่นี่มันคือกันได้แต่ละหวีเนี่ยแต่ละเครือนี่ เนี่ย เนี่ยเห็นบ่เนี่ย อันนี้เห็นบ่เนี่ย
ใส่
เนี่ย
อ่ะยกมึงดู โซ่ดู
เนี่ย เนี่ยโอ้
<laughs> ปลูกมันเป็นหัวอยู่บ่พี่นะ <laughs>
เนี่ย เออ นักอะไรอยู่เด้ เอาละ
อืม
โลอยู่ดอก
น้ำหนักดีเปล่า
นี่อยู่ เอานี่โลกว่าอยู่ดอก
เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นการเก็บภาพบรรยากาศ ของการกู้มัน โลละบาทเออโลละสองบาท
เคยไปเก็บ
เออ
เคยไปกู้สมัยก่อนเป็นเด็กหน่อยไปก็พอนี่
อืม
กิโล
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย
สลึงกิโลห้าสิบตังค์
ราคามันปีนี้ จากสามบาทห้าสิบลงมาสองบาทอยู่บ้านลุงอ้วนมือนี้ณปัจจุบันนี่สองบาทอยู่ท่านเพิ่นไปเบิ่งราคามาแล้วเพิ่นเลยมากู้
เบิ่งแล้ว มันจังเปล่าใส่อยู่นั่น
เออ ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่มาติดตามรับชม คลิปก็ได้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ